มันเป็นเรื่อง ของความยากลำบากนะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเราเนี่ย เขายกตัวอย่างใน นะพุทธศาสนาเราเนี่ย ว่า ยกตัวอย่างว่าเหมือนกับ เต่าเนี่ยมันตาบอดแล้วมันอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยนะ แล้วก็ ไอ้เต่าตัวเนี้ย100 ปีอ่ะมันจะผุดขึ้นมา หายใจครั้งหนึ่ง100 ปีขึ้นมาหายใจครั้งหนึ่ง แต่ตามันบอดไง
อือฮึ
ทีนี้มันมีไม้ไผ่กระบอกหนึ่ง ลอยอยู่ เมื่อไหร่ที่ไอ้เต่าตัวเนี้ย มันลอยขึ้นมาแล้วหัวมันเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่เลยนะ นั่นน่ะเต่าตัวนั้นจะได้เกิดเป็นคน
อือฮึ
ความยากของการที่จะเกิดเป็นคนเนี่ยมันยากมาก
ค่ะ
นะ เกิดเป็นเทพเทวดาก็ง่าย
อือฮึ
ไปลงอบายก็ยิ่งง่ายใช่ไหม
ค่ะ
อย่างอื่นมันไม่ ง่ายหมดแหละแต่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากยากมากๆแล้วพอเกิดเป็นมนุษย์แล้วพวกเราเนี่ยนะได้เกิดมาเป็น คนเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้วใช่ไหมก็ เราก็ไม่รู้นะว่าจะได้เจอพุทธศาสนาหรือเปล่า เพราะว่า พระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์ที่ จะกำเนิดขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เป็นใช่ไหม แล้วเกิดมาทีนึงก็แค่อยู่ได้แค่สมมติ 5,000 ปีเงี้ย 10,000 ปี 5,000 ปี ก็ลองคิดกันดูใช่ไหม ว่ามันยากขนาดไหน แล้วเรามีโอกาสได้เกิดมา ในยุคของท่าน แล้วเราได้ศึกษาธรรมจากท่าน ได้ศึกษาธรรมของท่าน ได้ศึกษาธรรมของท่าน ก็ยิ่งยาก แล้วศึกษาแล้วอ่ะ การที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ย มันก็ยิ่งยาก นะ ฉะนั้น ทุกคนเนี่ยก็ เก่งมาก นะมีความเก่ง ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อันดับแรก แล้วก็เก่งอีก คือมีบารมีมีบุญกุศลนะ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วหนึ่งแล้ว นะเราทำลายด่านแรกไปแล้วด่านที่สองคือว่า เกิดมาในพุทธศาสนาเราก็ทำลายไปแล้วได้มาศึกษาธรรมะเราก็ทำลายเราได้ มาศึกษาแล้ว นั้นพยายามศึกษาให้เข้าใจแค่นี้ง่ายๆนะ เพราะว่าธรรมะเนี่ย ธรรมะเซอร์พูดบอกสอนเนี่ยมันจะง่ายๆมันจะเป็นธรรมะง่ายๆนะ นั้น ก็ ฟังแค่ฟังนะ มาสเตอร์ก็จะสอนเรื่องของ รูปนามขันธ์ห้าใช่ไหมแล้วก็ ไตรลักษณ์ ปฏิจจะ อริยสัจสี่เนี่ย บอกสอน แค่นี้แหละ กับวิธีการเล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้ ในแต่ละวัน ก็จะคุยให้ฟัง